เอาตำรวจมาชี้ตัวคุณชูวิทย์เนี่ยแน่นอนจริงๆครับคุณผู้ชมครับอยากให้ดูภาพนี้เหลือเกินไม่รู้ว่าเห็นกันแล้วหรือยังนะครับ นี่อันนี้คือพยานชาวสิงคโปร์หรือมีชื่อว่าสกายนะครับสกายที่บอกว่าเป็นผมนี่แหละเป็นคนจ่ายเงินให้กับตำรวจ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะตำรวจจะเอาหมดเลยเอาทั้งหมดตัว ล่าสุดสกายมาอยู่ในเซฟเฮาส์ของชูวิทย์เป็นที่เรียบร้อย ตำรวจบอกว่าจะบินไปสอบปากคำสกายสกายเหมือนกับบอกว่าไม่ต้องสกายบินมาหาชูวิทย์นะแล้วคุณชูวิทย์บอกว่า เอาตำรวจในวันนั้นน่ะมาชี้ตัวเลยสกายเขาจะชี้ตอนนี้สกายเขามั่นใจนะครับเขาไม่กลัวละตอนแรกเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย นอกจากนั้นคุณชูวิทย์ยังบอกนะฮะว่าตำรวจบชนพยายามจะยัดเยียดนักท่องเที่ยวสิงคโปร์ที่จำใจให้เงินตำรวจเป็นผู้ให้สินบน ทั้งๆที่เขาเป็นพยานดูที่บชนแถลงตรงบรรทัดสีแดงเอาให้พอพรุ่งนี้เจอชูวิทย์ถล่มแน่บชนนะครับ คือมันมีคำพูดของตำรวจบชนบอกว่าใครเป็นผู้มอบสินบนให้เจ้าพนักงานเพื่อปล่อยตัวนักท่องเที่ยวและเจ้าพนักงานคนใดเป็นผู้รับสินบนคือพูดง่ายๆทรงมันเหมือนกับพยายามจะปกป้องพวกเดียวกันเองนี่ถึงขนาดจะให้คนจ่ายเงินเนี่ยนะฮะเป็นผู้ต้องหานะครับ เป็นผู้ให้สินบนทั้งๆที่เขาเป็นพยานคุณชูวิทย์บอกว่าโดนถล่มอย่างแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับคือกำลังจะบอกว่า คือเมื่อวานที่ผมจัดรายการที่เนชั่นผมก็บอกว่าอันแน่จริงเอามายืนเอารูปไปให้ดูชี้ชี้ชี้สิ วันนี้คุณชูวิทย์ก็ท้า ถ้าแฟร์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำรวจสิบสี่คนจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมทราบไหมครับ ปฏิเสธหมด ผมพูดจริงนะทำเหมือนกับว่าดูถูกคนไทยทำเหมือนกับคนไทยเป็นคนโง่ไม่เห็นคนไทยไม่เห็นหัวประชาชนคือพูดง่ายๆกูจะปฏิเสธอย่างเดียว กล้องก็ไม่มี คลิปกูก็หายไปแล้ววงจรปิดไปกู้เป็นยังไงนะเงียบหมด นะ คือกูจะปฏิเสธอย่างเดียวนะจนสุดท้ายพยานมาแล้วครับมีทุก โอ้โหประเทศไทยเนี่ยนะมัน มันน่าเศร้านะคุณผู้ชมครับต้องรอให้สาวไต้หวันเนี่ยมาปลุก ต้องรอให้คนสิงคโปร์มาปลุก นะว่ามันเกิดเรื่องแบบนั้นแบบนี้ขึ้นกับองค์กรตำรวจ นี่นี่นี่มาดูนี่คุณชูวิทย์บอกแบบนี้ คุณชูวิทย์บอกว่าขณะนี้พยานสิงคโปร์พักอยู่ในเซฟเฮาส์ผมเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยช่วยคืนเขาเถอะเพราะไม่ใช่เงินของกลางอีกต่างหาก หากตำรวจต้องการสอบปากคำก็ต้องมาหาเขาเองไม่ใช่ต้องไปหาตำรวจ และให้เอารูปตำรวจนะเนี่ยที่สน.ห้วยขวางมาด้วยเพราะเขาจำได้ โดยคนที่รับเงินเป็นตำรวจออกเวรแล้วแต่มีการพูดคุยกับคนในเครื่องแบบและรายงานผู้บังคับบัญชาว่าราคาเท่านี้ตกลงไหม มีตำรวจระดับสูงมีผู้บังคับบัญชาไหมฮะมีนายเข้ามาเกี่ยวข้อง ฮะซึ่งผมให้เวลานะถ้าไม่มาเขาก็บินกลับประเทศไปเลย นะ ตนพร้อมเปิดเผยกระบวนการตั้งด่านรีดไถว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ส่งเท่าไหร่และส่งให้ใครบ้าง ซึ่งพบว่าหลังจากบ่อนพนันปิดไปก็หันมาหากินแบบนี้แทน คุณชูวิทย์บอกว่าตำรวจอยากสอบปากคำสกายนะคุณมาหาที่เซฟเฮาส์ผม เอารูปมาทั้งหมดเลยตำรวจห้วยขวางเขาจำได้หมด แล้วเขาพูดถึงขนาดที่ว่าส่งให้ใครนายเป็นใคร เห็นไหม โอ้โหคุณผู้ชมครับงานนี้เนี่ยนะถึงว่านะครับ มันลูดซิปปากกันหมดมันเกี่ยวข้องกับการส่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนั่นเองโอ้โหงานนี้มันละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณจริงๆทั้งสาวไต้หวันทั้ง พยานคนนี้ชาวสิงคโปร์ที่อุตส่าห์บินมายังประเทศไทยและที่สำคัญต้องไม่ลืมเลยก็คือขอบคุณคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งสร้าง สิ่งดีๆจากการตรวจสอบเนี่ยเอาไว้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคลมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ